สวัสดีค่ะ จะมาเล่าเรื่องเก่า เผื่อเพื่อนๆจะมีประสบการณ์เหมือนเรามั่งเนาะ สมัยก่อนก็เป็นช่างทำผมนี่แหละค่ะ เป็นช่างทำผมทำคิ้ว คือทำเล็บเนี่ยมันเกี่ยวกับเลือด สมัยก่อนนี่ประมาณอายุ30กว่าๆตอนนั้นเอดเพิ่งมาใหม่ๆ พูดเรื่องเอดนะ <laughs> เอดเพิ่งมาใหม่ๆค่ะ เอดเพิ่งเข้ามาใหม่ๆ ก็กลัวนะ ไม่ใช่ไม่กลัว กลัว แต่ต้องทำ เราต้องทำมาหากินนะ ทำคิ้วเขาเนี่ยมันต้องมีเลือดใช่ไหม มีเลือดติด บางทีก็พลาดจิ้มตัวเองมั่ง พลาด เคยไปงานเผาศพลูกค้า เขาก็เป็นเอดส์ตาย อ้าว ไปนั่งร้องไห้กับเพื่อนอีกคน นั่งร้องไห้ เขาเป็นคนดีอะนะ เสร็จแล้วนึกยังไงก็ไม่รู้ไปตรวจตอนนั้น อันนี้ไม่ใช่ความผิดพลาดของเรานะ เป็นความผิดพลาดของแลบ ห้องแลบ ไปตรวจร่างกาย ตรวจทุกสิ่งทุกอย่างของร่างกายของเรานี่เนี่ย วันนั้นหมอไม่อยู่ หมอคนที่ตรวจเนี่ย มีลูกน้องเฝ้าอยู่ แล้วก็ผู้ชายนี่น่าจะเป็นแฟนของลูกน้อง ตรวจให้เราทุกอย่าง วันนั้นหมดไป500เสร็จละ เอาเอดเข้าไปด้วย นั่งรอเอดนานนาน เขาตรวจได้ยินช่วงช่วงไม่รู้ทำอะไร นานนานมาก ก็ช่วงนั้นก็เกือบตายอยู่เหมือนกัน ตรวจเสร็จละ เขามาบอกว่า เอากระจกแบบเป็นแผ่นกระจกแบบเขาตรวจมาลาเรียหรือตรวจคนท้องมาลาเรียเหมือนกระจกอย่างนั้นอ่ะ กระจกเหมือนกระจกคนท้อง กระจกตรวจมาลาเรียเนี่ยเป็นแผ่นกระจกเป็นแผ่น เสร็จแล้วเขาบอกว่าคุณเป็นบวก สมัยก่อนนี่เป็นบวกนี่ก็ติดเลยนะ ถ้าเป็นลบไม่ติด ถ้าเป็นบวกติด เป็นลบไม่ติด แล้วก็สั่งเราว่าอย่าไปตรวจที่อื่นนะ อย่าไปตรวจที่อื่นนะ สั่งคนไข้ว่าอย่าไปตรวจที่อื่นนะ มันน่าไหมล่ะ <laughs> ทีนี้กลับมาบ้าน เอ๊ะเราก็ร่างกายแล้วก็แข็งแรง ซื้อกล้วยน้ำว้าเป็นหวีๆไว้บนหัว แต่กลางคืนนี่นอนไม่หลับ ร้องไห้ทุกคืนเลย กลางคืนร้องไห้ทุกคืน นอนร้องไห้ นอนไม่หลับ ไม่ใช่นอนร้องไห้ นอนไม่หลับเลย อยากจะบ้า ช่วงนั้นอะ ใจมันเต้นตุบตุบตุบ นี่เขาเรียกว่าจิตตกเป็นยังไง อาการมันเป็นอย่างนี้ ใจข้างในมันเต้นปุบปุบปุบเนี่ย แล้วก็ท้องเนี่ย มันจะเต้นนะ มันจะอืดขึ้น คนวิตกกังวลเนี่ย โรคทุกอย่างที่เขาพูดอย่างนี้นะ เชื่อเลย โรคทุกอย่างมันมาบอก ทั้งๆ ที่เราก็แข็งแรงนะ เราไม่มีอะไรเลย ทำผมเนี่ย จะถือไดร์ จะไดร์ผมยังไดร์ไม่ได้ ไม่มีแรง ไม่มีแรง เป็นอยู่ประมาณ 2 เดือน คือใจอะอยากจะบ้า อยากจะเอาพวงมาลัยมาคล้องคอแล้วเดินกระเซาะกระเซิงช่วงนั้นอะ อยากจะบ้า สวดมนต์ก็สวดนะ ยังไงก็ไม่หลับ นอนไม่หลับ กลางคืนน่ะ ใส่ชุดขาว นุ่งขาวห่มขาว เดินจงกรมในห้อง เดินอยู่คนเดียว นอนไม่หลับ เดินอยู่นั้น เดินอยู่คนเดียวเนี่ยอยากบ้า เนี่ย คนที่จิตตกมันเป็นอย่างนี้ กลายเป็นคนบ้าได้นะ เพราะฉะนั้นน่ะ ระมัดระวังจิตของตัวเองนะ อย่าให้จิตตกนะคะ เดี๋ยวมาคุยใหม่เนาะ <laughs> เดี๋ยวมาคุยใหม่นะคะ เดี๋ยวมาคุยให้ฟังใหม่ อาการของคนจิตตกเป็นยังไงนะคะ